เฮ้ย
ผมมีขนาดนี้มึงก็ทิ้งเขาตัดทิ้งน่ะโอ้ ทรงอะไรเนี่ย เออ มารยาทช่างงามจริงเอ้า
เดี๋ยวหายอาจารย์
อืมไม่หายไม่หายหรอก
เจอตัวยากจริงๆ ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังคือปัญหาชีวิตผมเนี่ยที่มาหาอาจารย์น่ะผมตั้งใจมาปรึกษา
อืม เออไม่จบไปสิ้นชีวิตมึงเลย อืม
เขาคิดว่าผมวางแผนฆ่าเขา
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลยก็คือเขากินอยู่กับเพื่อนข้างนอกประมาณสองทุ่ม
อืม
เขาอะเข้ามานอนประมาณสี่ทุ่มแต่ก็เมาแล้ว
อืม อืม
ก็มันก็มีดื่มสังสรรค์ก็เดินเข้ามาในบ้านในห้อง
อืมอืม
ในห้องเราก็ดูทีวีอยู่เปิดช่อง Workpoint ช่องยี่สิบสาม
อืม
ก็มีรายการสนุกทั้งนั้นเนี่ย
เหม็น มึงก็ดูช่องอื่นบ้างก็ได้
ไม่ได้เคยดูช่องอื่นเลยเขาเรียกไปคุย
อืม
นะก็เปิดดูที่เสียงมันดังไง
เป็นไง อืม
พอเสียงมันดังแล้วก็หาเสียงดังแล้วดูมันมีแต่ความบันเทิงไง
หัวเราะกี่ครั้งนะ
ยี่สิบสามครั้ง
ลงเลขยี่สิบสามหมดแล้วมึงนะ
เรานอนดูบนเตียง
อืม
เขานอนอยู่ข้างล่าง
อืม
เราก็บอกไปอาบน้ำจะได้มานอนสบาย
อืม
เขาไม่อาบจะนอนตรงนี้เดี๋ยวตื่นมาเช้าค่อยอาบไม่ได้จะได้ขึ้นมานอนบนเตียงสบายๆเพราะเขาไม่อาบน้ำเขาจะไม่ขึ้นเตียงไง
อืม อืม
เออเราก็อยากให้เขานอนสบายเอาเมียเนาะ
อืม มันมันจะได้หอมหอมไม่เหม็นด้วย
เออ
วันอาบมาขายบะหมี่ทุกวันยืนทุกวันก็เหงื่อซึมหมดเลย
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่เราอยากให้เขาอาบน้ำ
เออ
สุดท้ายเขาโมโหลุกอาบน้ำ
เออก็ดี
อ่าทีนี้พอลุกอาบน้ำเรากำลังนั่งดูทีวีอยู่
อืม อืม
เขาอยู่ในห้องน้ำเขาก็ปัดอะไรในห้องน้ำอ่ะหล่นโคมคาม
อืม
ให้เราได้ยินว่าอ๋อเขาล้มหรือเปล่า
เออ
อ่าทีนี้เราไม่ได้ยิน
มาดีจริง
เออพอออกมาเท่านั้นแหละเรากำลังดูดูทีวีอยู่
ๆอืม
มึงนี่ไม่ห่วงกูเลยนะ คืออะไรวะไม่ห่วง มึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอในห้องน้ำอ่ะ
เออ
อ๋อไม่ได้ยินกำลังดูรายการฮาฮาอยู่
เออ
มึงฮาแต่กูไม่ฮา เอาไม่ฮาได้ไงอ่ะ
อืม
มึงวางแผนฆ่ากูใช่ไหม พอคำเนี้ยพอคำเนี้ย นอนสบายไม่ได้แล้ว ลุกแล้ว ลุกแล้ว เธอพูดอะไรของเธอมึงวางแผนฆ่ากูกูฆ่ามึงยังไง
เออ
ก็ขนาดเสียงดังโคมคามเนี่ยมึงยังไม่วิ่งไปดูกูเลย
ไม่สนใจ
แสดงว่ากูลื่นล้มมึงจะปล่อยให้กูตายใช่ไหม
อ๋อ เออ
แล้วทีเนี้ยมันดันมีคราบที่ว่าไอ้ยาสระผมเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้สระหรอกแต่ผมอะเอายาสระผมฉีดพื้น
จะจีบเพื่ออะไรอ่ะ
ฉีดพื้นเพื่อให้มันกัดเซาะไอ้สิ่งดำๆออกแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปล้าง
มึงเอาแชมพูเนี่ย
ใช่
โอ้ยควาย ควายจริงๆมึงไม่เอาอะไรมันมันก็มีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่แล้ว
วันนั้นมันไม่มีไงจริงๆต้องใช้ยัง
มันไม่มีมึงก็ไม่น่าเอาแชมพูมาใช้หรอก แชมพูตีมากัดได้ ถ้าแชมพูกัดพื้นได้หัวไม่พังเหรอ มึงไม่คิดเหรอ
ไม่ใช่ก็คือ
โอ้ยไอ้บะหมี่โง่
จริงๆเดี๋ยวดูทีวีเสร็จเดี๋ยวจะไปล้างให้แต่เมียดันเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ลืมแล้วไง ก็มันคิดอย่างนี้แล้วอะแล้วมันพูดคำหนึ่งบอกว่า ก็ด่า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 มันบอกว่ามึงกูหย่ากันไหมมันพูดคำนี้ แล้ววันนั้นไม่รู้เป็นไรไม่เถียงแล้วคำเงียบแต่ถ้าพูดว่าเออกูจะหย่า
โอ้โห
ตาย นอนไม่หลับอ่ะคือนอนนอนอยู่อ่ะคือไม่หลับยังไงไม่หลับกลัวมันเอาหมอนมาแบบเออโอ้ยยิง นี่ขนาดเลิกงานนะเมื่อคืนเลิกงานนะ ขอนอนคลองสองได้ไหมเพราะ
อ๋อบ้านบ้านหลังนี้
เพราะฝนมันตก
เออ เขาไปแล้วคอยยกมันลื่น
อ่า ถนนมันลื่นไม่ใช่ถนนลื่นก็คือฝนตกยังไงก็ถนนลื่น
อืมมึงเอาแชมพูมึงเอาแชมพูไปราดราดถนนป่ะ
มันก็ <laughs> มึงหาว่าเรามีเด็กว่ามึงคิดนอนคลองสองเดี๋ยวว่ามึงมีเด็กมีเด็กที่แถวแถวนี้
เออ เออมีมีป่ะ
เออไม่มี
ไอ้โด่งคุยสองคน
แต่ผมอยากจะมีคนใหม่อาจารย์ คนนี้ผมรักมากผมชอบอยากจะให้อาจารย์น่ะ ศักนะเมตตาสาริกาลิ้นทอง
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ผมนะ
อืม
เดชครับ
เดชใช่ไหม
ครับ
จมูกก็ดี
ปลายหยดน้ำ
ปลายหยดน้ำ เราพูดจาอะไรไปนะถ้าพูดสิ่งดีๆนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เฮ้ยอาจารย์พูดจริง
เพราะปากเราอะปากวาจา
โอ้ย ยังไงก็ต้องอาบน้ำ
ถอนหายใจเรื่องผู้หญิงใช่ไหม
น้ำมนต์มึงเนี่ย เอาให้รักเอาให้หลงเลยนะอาจารย์
อืม
ยังไงต้องให้เขาแบบว่าเจอหน้าปุ๊บเนี่ย
เอาพญานาคก่อน
เอ๊ะ ขนมจีนแม่มาลายังอยู่ตลาดเท่งไหมเนี่ย
อยู่สิ
เอ้าเห็นบอกไปขายในบ้านสวนแล้ว
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เออ
อืม
อ๋อขายในบ้านเลยเหรออาจารย์
ขายในบ้านเลย
อาจารย์ก็ลงของไปให้เขาสิน่ะ
ใช่เมื่อคืนก็ลงไปดอกหนึ่ง
ดีขึ้นไหม
โอ้ตื่นมายิ้มแป้นอีก
อย่าให้ขาดอย่าให้ขาด
อืม
มันต้องเติมกันตลอด เหมือนน้ำมันตะเกียงอ่ะฮะอย่าให้ขาดมันแห้ง
พญานาค
ผู้หญิงก็จะเหมือน เข้าหาเรา
ไม่รู้สิเนี่ย
ไม่รู้แล้วมึงสั่งหาป้ามึงวะ อันนี้ล้างออกวะเนี่ย น่าจะเป็นงูนะ เพราะฝั่งเนี้ยพญานาคแล้ว นี่ถ้าทางจะเป็นงูเล็กอันนี้งูใหญ่ใช่ป่ะ
เกือบถูก
ไม่ใช่งู ปลาไหล
ปลาไหลย่าง
มึงสักเพื่ออะไรปลาไหลย่าง
แล้วนี่แต่งตัวอย่างนี้จะไปไหนเนี่ยฮะ
ผมจะไปแข่งเรือครับอาจารย์อาจารย์ ไปพร้อมแล้ว มีของมีอะไรเอาไปด้วยนะ
หลังจากต้อยติ่งได้ของดีจากอาจารย์คงพากันเดินทางไปแข่งเรือเพื่อ